สวัสดีครับ ผมโตโร่ Komutsu ครับ กับ Komutsu กันดั้ม Channel วันนี้กันพลาบ้านของเราก็มาถึงคิวของตัวนี้ครับ ตัว HG Gundam Lightning Black Warrior นี่ จากภาคของ Gundam Build Fighter Battlogue เนาะนี่ตัวนี้เป็นไงครับ ก็ผ่านการทำ weathering แบบง่ายๆมาละ แต่มันเล่นซะน่วมเลยทั่วตัว บางทีมันก็อาจจะบางคนอาจจะเห็นว่ามันเยอะไปหน่อยเนาะแต่ว่าไหนๆทำละ ผมทำเพื่อที่จะเป็นกรณีศึกษาครับว่า มันจะออกเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงกันพลาตัวนี้ละกัน สิ่งที่ผมชอบก็คือ อันนี้ไปก่อน นี่ ที่ชอบก็คืออาวุธที่แถมมาครับ มันมีอะไรบ้างมาดูกัน นี่ อันแรกเลย เป็น handgun เนาะ handgun Beam Rifle อสุ นี่ Hyper Bazooka นี่ พอดีของเยอะวางไกลหน่อย <laughs> เอื้อมมือกว่าจะถึง โอเค อันต่อไปก็จะเป็นตัวของ ที่เขาเรียกว่าเป็น Beam Rifle โกเนาะ นี่ นี่ครับ ก็จะมีลำกล้องส่องเนาะมีตัวถือมี magazine ข้างหลัง เอ๊ะแต่มันเป็น rifle beam rifle นี่นะโอเค ก็ถือน่าจะเป็นกล่องพลังงานมากกว่าเนาะตัวที่มาใช้คู่กันก็คือเป็นตัวของ beam Gatling นี่ เนี่ยครับ มาคู่กันเลยครับ ที่ผมบอกคู่กันก็คือว่า มันจะใช้ตัวของฐาน ของโอสุเนี่ยครับ อุ้ย Gatling หมุน <laughs> ฐานโอสุเนี่ยครับ นี่ดึงออก ปุ๊บ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นตัวของ Gatling แทน นี่ครับ มองทางไหนดี เอาทางนี้แล้วกัน เอ๊ะมองทางนี้ดีกว่า เนี่ยครับ มันก็จะเป็นตัวของ Gatling นี่ ซากใช้แล้ววางตรงนี้กัน <laughs> ตัวโอสุนี่แหละครับ เราสามารถเอามา รวมกับตัวโกได้เนาะ ซึ่งตรงนี้ปกติจะเป็นตัวของด้ามใช่ไหมครับ เราก็กลับหลัง มา แล้วก็มาใส่กับนี่ อ่ะ ไหนๆมันติดอยู่ที่ Gatling แล้วใส่ Gatling ก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เนาะ สามารถเก็บได้ปุ๊บ เปิดได้ นี่ ก็ เช่นเดียวกัน สามารถถอดสลับ ใส่ปรับเปลี่ยนกับตัวนี้ได้เช่นกันครับ นี่ เป็นไง มันก็ใช้ได้อยู่เนาะเอามาประยุกต์กันได้หลายตัวดี แล้วก็ตัวของ handgun นะครับ ตัวปืน ถือเนี่ยครับ ก็มี option ใส่ เป็นตัว blade เนาะ นี่ ใส่ blade ให้กลายเป็นดาบได้ครับ ฟึบ ปั๊บ นี่ โอ้โห ซึ่ง blade ก็จะมี 2 ขนาดเนาะ มีสั้นกับยาว เพราะบางทีถ้าเราเหน็บไปข้างหลังเนี่ย แบบยาวเนี่ย <laughs> มันเหน็บไม่ได้ มันยาวเกินไป ก็แบบสั้นก็จะเหน็บได้เนาะ อ่ะ มาเรื่อยๆ นอกจากนี้ก็จะมีอีกตัวก็คือเป็น Long Mega Launcher เนี่ยครับ นี่ จะมีด้ามกับมีปลายมาให้เนาะ การใช้งานก็นี่ ตัว Gatling เนี่ยครับ เราดึงมาฟับ กลับด้าน แล้วมาใส่เป็นปลายกระบอกปืน อู้วิ่งวิ่งวิ่ง เอาใส่เป็นปลายกระบอกปืนเนี่ยครับ มา ปึ๊บ นี่ แล้วก็ติดปลายหน่อย นี่ launcher เนาะ แล้วก็มีด้าม ด้ามก็คือพระเอก นี่ครับ เนาะ แล้วก็มาต่อ ประกบกันนี่ นู่ ก็ความยาวก็พอตัวเลยเนาะ เนี่ยครับก็สวยดีแล้วก็ถ้าไม่ได้ใช้ เหน็บหลังได้ไหมเหน็บหลังได้เพราะมันสามารถพับตรงนี้ได้ครับ นี่แล้วก็วางอย่างนี้ปุ๊บ ติดกับตัวของ นี่ เขาจะมีแพ็คหลังเป็นตัวยึดมาให้นะครับ นี่ตัวนี้เนาะ ครับ ก็สามารถติดตรงนี้ครับ ตรงไรเฟิล ปืนไรเฟิลของเราได้แล้วก็ประกบในแพ็คหลัง แล้วก็วาง อย่างนี้ นี่ก็คือติดแพ็คหลังไว้เนาะ สำหรับจุดอื่นก็ได้อย่างนี้ครับ ตัวของ ดาบ ที่ติดในตัวของตัวกันเบสนะครับได้เนาะ แต่นี้ยาวมันจะ จิ้มพื้นไปหน่อยเนาะ แต่มันก็ได้นะพอดีเนาะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของอาวุธเดี๋ยวเรามาดูตัวของกันพลาเลยละกันเนาะมาหยิบจับขยับกันพลาเลยละกันเอาแบบ จุดขยับเด่นๆละกัน เพราะว่าลักษณะตัวของไฮเกรดตัวนี้ค่อนข้างจะมาตรฐานเนาะไม่ได้ตัวใหญ่เถอะทะจุดขยับนี้ก็จะเป็น ค่อนข้างจะมาตรฐานคือเป็นตัวแกนเสียบเป็นเดือย แล้วก็หมุน แต่ที่ผมชอบเนี่ย เอาก่อนนะแป๊บนึง ปึ๊บอ่ะ เนี่ยครับ ปึ๊บที่ผมชอบก็คือตัวของอันที่หนึ่งตัว thruster นี่ thruster นะครับ ตัวนี้มันอยู่บนหัวไหล่แล้วก็มันสามารถที่จะขยับหมุนไปมาได้ นี่ thruster เนี่ยครับ ขึ้นลงได้ครับ แล้วก็หมุนได้ด้วยบิด ซึ่งมันไม่ได้ ขวางตัวการขยับของไหล่เท่าไหร่เนาะ ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นอิสระดังนั้นเนี่ยเวลาเราโพสท่าเนี่ย ก็จะได้ท่าโพสที่ มันค่อนข้างจะหลากหลายครับ คืนท่าก่อน <laughs> แบบหนึ่งปุ๊บ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าอยู่เฉยๆนะยืนตรงๆก็ประมาณนี้ครับ นี่เท่เหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ตัวส่วนหัว ก็จะติดตัวปกนิดหน่อยเนาะ แต่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่า ตัวเนี้ย ตัวส่วนไหล่สองข้างไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นมันก็หมุนได้ปกติ ส่วนที่ผมชอบก็คือตัวของเกราะไหล่เนี่ยครับ ตรงนี้มันจะเป็นช่องหน่อยเนาะ นะครับ ซึ่งมันจะให้อิสระในการ ยกแขนนี่ ขนาดนี้เลย ไม่ติดอะไรเลยครับนี่เอาชัสเตอร์ไว้ข้างหลังหน่อยเห็นชัดๆนี่ครับ สามารถยกแขนได้อย่างนี้เลย ถ้า งี้ ก็สบายไม่น่ามีปัญหาเนาะ แล้วก็การโพสท่านี่ค่อนข้างจะ ดีเลยแหละผมว่า คือตัวลักษณะข้อต่อแบบนี้มันทำให้เราหมุนได้ยกได้ง่ายแต่ข้อเสียมันก็คือว่าอาจจะ หลุดหลวมได้ง่ายด้วยเช่นกันตัวโล่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ ก็จะมีเนี่ยครับ เป็น วันแค่นนะ เป็นสองกระบอกข้างใต้แอบไว้หน่อยเผื่อการต่อสู้ประชิดตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าต่อสู้ประชิดตัวนี่ก็จะมีฝั่งนี้ ตัวช่องนี้ไว้สำหรับ ใส่ตัว beam saber นี่ ฟับ นี่ต่อสู้แบบชิดตัวนี่ เขามี เป็น beam saber โผล่มาอันหนึ่ง ซึ่งในกล่องจริงๆเนี่ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมหาก่อน ถ้าจะมาใส่แทนกันก็ได้ มันเป็นแบบ อันยาวครับ ได้ไหม เข้าช่องมันช่องเดียวกัน นะครับ มันก็ยาว <laughs> แต่มันจะดูออกยาวไปหน่อยเนาะ แต่ก็ถ้าใครชอบหรือมีการคิดท่าโพสต่างๆเนี่ยที่มันใช้แบบนี้ได้เนี่ยก็ เข้ามาใช้ได้เนาะ มันอาจจะทำเป็นเอฟเฟกต์ บางอย่างก็ได้เวลาเรายิง ก็อาจจะใช้ stand ขาเนี่ยมาตั้งเนาะเป็นเอฟเฟกต์ได้ เป็นประกาย beam ออกจากตัวปากกระบอกปืน แล้วก็ตรงที่หน้าอกเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้แสดงให้ดูเลยเราสามารถถอดตัวที่เป็นสีทองเนี่ยครับ ถอดออกมาแล้วกลับด้านได้ ซึ่งพอกลับแล้วเนี่ยด้านมันก็จะเป็นตัวของ missile pod เนาะ3จุด จุดละ3จุดละ3จุด ตรงที่หน้าอกเนี่ยครับ แต่พอดีผมคิดว่าผมคงไม่ถอดละ ผมเลยไม่ได้ โชว์ให้ดูเท่าไหร่ ผมทำตัวของพ่น clear ไปแล้วด้วยไม่อยากจะแกะเดี๋ยว clear มันจะออกเนาะ แต่จริงๆมันก็แกะได้แต่ว่าคิดว่าคงปล่อยไว้อย่างนี้แหละมันก็สวยละ ซึ่งอีกจุดหนึ่งของ missile pod ก็จะมีตรงนี้ครับ ตัวของส่วนกระโปรงเนี่ยมันสามารถ ขยับเลื่อนออกมาได้จุดหนึ่งจะหนืดเนาะ นี่ นี่ นะครับ ตัว missile pod ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยตรงหน้าอกจะเป็นเหมือนกันเลย แต่หน้าอกจะเป็นสีเหลืองเท่านั้นเองต่อไปก็ส่วนขา เนาะปุ๊บอ่ะนี่พับฟับ นี่ได้ประมาณนี้ ส่วนข้อเท้าบิด ซ้ายขวาได้นะเป็น ball joint เนาะ นี่บิดได้ แล้วก็ตัวที่พูดข้ามไปคือตัวนี่ ไม่ค่อยมีจุดขยับที่เป็นจุดขยับให้สำหรับการก้มหรือการโค้งตัวเท่าไหร่ครับ นี่ครับ มันเป็นบอลจอยก็จริงแต่ว่าบอลจอยข้างในมันถูก บังคับด้วยตัวบล็อก หรือช่องที่ใส่เข้าไปนะครับมันจึงหมุนได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เนี่ยครับ แล้วก็มันก็จะติด ส่วนที่เป็นเนี่ยครับ ส่วนที่เป็น อุ้ยเอาออกเลย <laughs> ส่วนที่เป็นเนี่ยครับตรง นี่นะฮะ มันจะล็อกอยู่เนี่ยตรงเนี้ย การหมุนซ้ายขวาก็จะติดเนาะ มันติดมันจะล็อกยากอยู่ ดังนั้นนะถ้าจะขยับหมุนหรือว่าจะก้มเนี่ย มันต้องคลาย ข้อต่อขึ้นมานิดนึงครับแล้วมันจะหมุนได้เนี่ย นี่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าหมุนมากมันก็จะไม่สวยเนาะมันเป็นเหมือนกับว่า นี่ มันจะกลายเป็นว่าส่วน เอวกับตัวสะโพกและตัวมันแยกออกจากกันเนาะ สำหรับเรื่องของความแน่นความหนืดเนี่ยทุกส่วนเนี่ยผมว่ามันโอเคนะเท่าที่ผมทำ stop motion มาเนี่ยมันก็ยังสามารถคงสภาพยืนอยู่ได้ขยับอยู่ได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาติดแพ็คหลังนิดนึง ฟึบ ก็มันจะประมาณนี้ครับ สำหรับปืนก็จะมีมือคู่หนึ่ง ให้มา เนาะเพราะปืนทุกแบบจะเป็นเหมือนกับ ด้ามจับหมดเลยดังนั้นเนี่ย มือจะเป็นลักษณะเดียวกัน เนี่ยครับ เป็นมือถือเนาะ <laughs> ไม่ใช่โทรศัพท์นะ เป็นมือจับดาบหรือจับตัวด้ามปืนเท่านั้นเองงั้นเดี๋ยวเราลองมาโพสท่ากับอาวุธเลยแล้วกันว่าตัว Gundam Lightning Black Warrior เนี่ยตัวเนี้ย จะเป็นยังไงบ้างมาดูเลยครับ ครับและนั่นก็คือทั้งหมดของกันพลาตัวนี้ครับกันดั้ม Lightning Black Warrior จากภาค Gundam Build Fighter Battlogue เนาะ กันดั้มภาคนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลย แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับคนอื่นนะคือผมดูแล้วเนี่ยผมก็ยัง ไม่ค่อยอินไม่แบบ into inner ต่างๆกับ Mobile Suit หรือกันพลาที่ออกมาถึงแม้ว่ามันจะออกมาแบบให้เลือกมากมายหลายแบบก็ตามเนาะมันไม่เหมือนกับการต่อกันพลาแบบใน ลักษณะของเนื้อเรื่องหลักอย่าง New Gundam หรืออาจจะเป็นตัว Double O เนี่ยที่เราแบบต่อแล้วเรามีความรู้สึกว่าตัวกันพลาที่เราต่อเนี่ยยังเป็นมีจิตวิญญาณของหุ่นรบอยู่ข้างในซึ่งความเท่ความอะไรอย่างเงี้ยมัน ความรู้สึกนะผมรู้สึกเองว่ามันต่างกันอยู่พอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่าตัวภาค Build Fighter เนี่ยหรือ Build Gundam Build ต่างเนี่ย เขาว่ากันด้วยเรื่องของการเอากันพลาที่เราต่อมาต่อสู้กันดังนั้นเวลาเราต่อกันพลาตัวนั้นอะมันก็ยังคือการจับกันพลาของเราอยู่ดีนั่นแหละครับ ตัวนี้เนี่ยลืมบอกไป การ weathering แบบของผมในสไตล์ตัวของกันดั้มตัวนี้นะฮะ ผมได้ทำคลิปเก็บไว้แล้วล่ะเป็นโคมัสึทิปส์ในคลิปต่อไปใครสนใจก็ติดตามดูกันได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันทำแบบง่ายมากๆเลย ใช้ปากกาแท่งเดียวแล้วก็ทั้งตัวรวมถึงอาวุธเนี่ยก็ประมาณแค่ ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะง่ายมากเลยสนใจตามดูกันได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่คลิปหน้าเรามาเจอกันแน่ๆถ้า Subscribe นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมโตโร่โคมัสึสวัสดีครับ